สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมือนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะคือเก่าครับมือนี้ เหมือนเดิม แต่มือนี้เป็นเจ้าเลี้ยวครับ เจ้าเลี้ยวมาตาม ตัวเสียงใหญ่นะครับเจ้าพุทโธเนาะ รอบนี้รอบที่3ครับ หวดก้อนนี่ที่แหลกต่ออยู่คันแท้นี่เนาะซื้อพุ่นครับ เที่ยวสองต่ออยู่ควยสาพุ่นครับได้คนละโตครับ งวดนี้ลงมาพี่ครับเพราะว่าหม่องมันขันอยู่พี่ครับเอานี่มันจะมีต้นกระถินอยู่นี่ครับบ่าวอีสาน ท่านในยางไปนี่กำลังมาสิยางไปแล้วครับ มื้อนี้เอาเจ้าเลี้ยวมาตัวเดียวครับผมบ่รู้ว่าสิ มีแต้มมีเชลยให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะ จังใดก็ต้อง อาศัยความหมานครับผมเจ้าเลี้ยวสิเฮ็ดให้ได้บ่มื้อนี้ถ้าเบิ่งครับผม เพนียดกับเพียดตั้งแต่มื้อวานครับเที่ยวไปนกไม้เนาะ มีนกเขาครับแค่ได้รุ่นครับเกือบหมานเนาะ บ่าวอีสานก็ มาอีกมือนี่สิเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะติดตามครั้งที่3ครับ เจ้าพุทโธเสียงใหญ่สิเป็นของเฮาบ่นะครับผม รอลุ้นรอติดตามครับผม ไปเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายครับผม รอลุ้นเบิ่งเลยครับไปหาหม่องไซครับผม สักครู่ครับ เอาพี่น้องครับ สรุปก็คือว่าครับมัน ดูครับนกตัวนี้นกแสนรู้เลยล่ะพี่น้อง บินโฉบไปโฉบมา10 กว่าเทียล่ะพี่น้องบ่ได้เว้าโพดหรอกครับ จังหวะมันบินโฉบลงมาสิฮอดค้อนมันก็บินขึ้นครับบินโฉบลงมาสิฮอดก็บินขึ้น4 เทียครับประมาณ4 เทียนอกนั้นมันก็บินวนจับน้ำข้างๆครับ โอ้เด็ดเด็ดคักอีหลีนกตัวนี้เสียงมวนแห้งครับเสียงใหญ่บึ้มแล้วก็เสียงคมดังพร้อมนะครับผม หมดปัญญาครับนกตัวนี้ จักสิเฮ็ดจั่งใดก็มันครับ ต่อกาวก็แล้ว ต่อดินก็แล้ว ต่อเพนียดก็แล้วครับ หมดปัญญาอีหลีตัวนี้ เดี๋ยว บ่เบิดดอกพี่น้อง จังใดก็ ข่อยมาตามไหมครับของดีมีไว้ตามนะครับผม เดี๋ยวจัง ต่อกาวเบิ่งอีกเทียหนึ่งครับหาเทียมันหลงสนครับผม บ่าวอีสานมีความคิดอยู่ครับว่าจะเฮ็ดจั่งใดนะครับ เด็ดอีหลีพี่น้องนกตัวนี้บอกเลยครับทั้งคารมทั้งเสียงทั้งขันโยนเนี่ยโอ้ บ่มีหม่องตีครับผม เอ้านกก็หลายอยู่ครับเดี๋ยวจังมาใหม่ครับเขตข้างๆนี่ก็ตีแต่ไล่ตีกันจนว่าบ่กล้าเข้ามานี่จักตัวเลยครับ เอ้าจังใดก็ เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแห้วครับมื้อนี้โตไม้ก็คือว่าได้ยากครับนกที่เฮาอยากได้นี่ก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดครับความเหนียวความรู้ของมันนะครับผม บ่ซั่นมันบ่อยู่มาได้โดนปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ลุ้นได้มันซื่อๆครับผมต่อนกก็บ่แม่นว่าสิได้ซุมื้อเนาะ เดี๋ยวจังใดจังลุ้นคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนี้นะครับผม ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับจากโรคภัยอันตรายครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ